รวบแล้วนชเรือนจำจังหวัดนนทบุรีหนีขณะออกกองนอกจนมุมที่บางแสน จับได้แล้วนักโทษชายหลบหนีเรือนจำจังหวัดนนทบุรี ขณะออกมาทำงานกองนอกจนมุมที่หน้าโรงแรมแห่งหนึ่งในบางแสนตแสนสุขอำเภอเมืองชลบุรี จากกรณีนชวสันต์อบนวลอายุ สามสิบสอง ปีผู้ต้องขังคดีวิ่งราวทรัพย์ต้องโทษจำคุก หนึ่ง ปี หนึ่ง สอง เดือนรับโทษมาแล้ว เก้า เดือนเหลือ หนึ่ง ปี สาม เดือนหลบหนีไปจากบริเวณงานก่อสร้างพิพิธภัณฑ์กรมราชทัณฑ์หลังจากได้เบิกตัวจากเรือนจำจังหวัดนนทบุรีเพื่อมาช่วยทำงานตั้งแต่ แปดนาฬิกาจนกระทั่งเวลาพักเที่ยงทางเจ้าหน้าที่เรือนจำจึงทราบว่านชวสันต์ได้หลบหนีไปจึงได้ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีขอกำลังลงพื้นที่เร่งติดตามตัวนักโทษชายที่หลบหนีรายนี้ ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันตำรวจเอกคมกฤษคำบุตร ผู้กำกับสสภ.สำเภาจจานนนทบุรี พันตำรวจโทสุภชัยศรีศักดิ์รองผู้กำกับสสภ.สำเภาจจานนทบุรีพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนจังหวัดนนทบุรีนำกำลังเข้าจับกุมตัวนชวสันต์อบนวลอายุ สามสิบสอง ปีนักโทษที่ออกมาทำงานกองนอกเมื่อช่วงเช้าวันที่ สาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วหลบหนีไปหลังตำรวจใช้เวลาติดตามตัวจนสามารถจับกุมได้ที่หน้าโรงแรมแห่งหนึ่งในบางแสนตแสนสุขอำเภอเมืองชลบุรี หลังจับกุมจะควบคุมตัวกลับมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป